ว้าวทุกคนคะดอกดินสวยๆสีชมพูค่ะทุกคน สวยจังเลย ทุกทีจะเห็นแต่สีขาวออกดอกค่ะ วันนี้ สีชมพูออกดอกแล้วจ้า ดอกดินสวยๆ ธรรมชาติมากเลย สวยอะค่ะทุกคน สวยมากเลยอะ คือสวยงามมากเลยค่ะ ดอกดิน ดอกดินสีชมพูสวยๆจ้า ถูกใจแม่นารินมากเลยค่ะ ดอกดินสีชมพูสวยๆ